ทีมงานทีมงานของเราครับ สายหลอนสายหลอน
ขาดแล้วนี่ตัดออกหมดแล้ว
คุณไม่ทันร้อยห้าสิบเขาเลย
โอ้โหโดนอะไรครับ
เอามาจากไหนวะ
นี่ครับ
หมดวันนี้แหละแป้งกระปุกนั่นน่ะ
อันนี้เป็นคนอันนี้อะไรนะทาเป้งให้ผู้ใหญ่ใช่ไหม ใครทำเองร้องไห้
โอ้ใครตำมะละกอ
ยกเลยพี่เบนทำนี้
ร้อนทำไมต้องร้อน
เออโดนอะไรมา
อย่าคิดมากเดี๋ยวเดี๋ยวพากลับบ้านอย่าคิดมาก
แม่คิดถึง
คิดถึงแม่ไม่ใช่แม่คิดถึง
ถึงแม่ขึ้นมา ค่าแรงมันบ่ไหว อยากจะ
อะไรอะไร
โอ้ยอยากจะ
ในมุซาสกูเนี่ย
ทำยมเลยโจทำไม
ไปใครมุกเขา
เล่นนะขาจัง
นี่มานี่ก่อน
นี่ครับ
เต้นก่อน
กับแก้มกับแก้ม ไม่ใช่กับข้าวนะหมดถาดเลย
นี่ก็มุ้ยไง
บดลองบดลอง
บนห้องนะแต่ก็
นี่
กี่ไลน์แล้ว
ยอดผู้ติดตามสิบหกคน
นู่นชูยอดคนติดตามสิบหกคน
ไหนก็ติดตามกี่คนแล้วนี่สมมติติดตามเขาหน่อยเขาจะติดตามสมมติเลย
เดี๋ยว
ช่องอะไรนี่
นี่ก่อนเดี๋ยว
ช่องช่องข้อหรือเปล่า
ช่องกรอนเดี๋ยว
โอ้ยยาวอ่ะ
นี่กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ติดตามให้หมดเลยนี่ทุกคน
ตัวไทยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ไหนเบรกหลังเบรกหลัง เอานี่เบรกอันนี้นี่
โทรศัพท์กี้
คนติดตามสิบหกคนครับเสียชู
อ๋อเรา
อ๋อ
อะไรสิบหกคนเฮ้ยนะ
เจ้าใดลัง
เอาหยิบเส้นยิ้มยังสองสามพันอะไรสิบหกคน ปกติสิบห้าวันนี้ขึ้นสิบหกดีใจ
เออมรวยหาทเวงบุญเห็น
ตามเลยเนี่ย
บุญ มรวยหาทเวงบุญ
กี้กี่ทุ่มจังหนู
แม่
ไม่มันแคบแต่มันลึก
น้อย
เมื่อกี้ทุ่มพอง
เบบุญแต่ไปโจ
แบบที่กว้างพองจิ๋วจริงร้อยสี่สิบพอ
ดูแข่งเคลียร์โม่
แข็งนะ อ่า
อีรถบะตู้โจ
ได้นอน
ไปหากินข้าว โซ่ห้อยโซ่ห้อย
หันเบ็ดเยอะ
ว่าอะไรเอ้ยมุนหอบใบไปสนมกระโจ
โอ้วันนี้เป็นวันสงกร
ปาเด่นนี่ไง เสียอันยิ้มเลย โดนสายร้อนทาแป้งครับ
งออยู่เลี้ย
น่าเศร้า
สาวด้วย
นะครับตอนนี้ผมแก้แค้นคืนแล้วครับเอาแล้วครับ แก้แค้นมันคืน
เรียบอ่านเรียบอ่าน
นี่ครับกับข้าว จะไง อร่อยเหาะ เดี๋ยวให้ผมเต้นอุตุ เดี๋ยวให้ผมเต้นอุตุ
จำบอล
ดูตากล้องครับ
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้สำลักเข้าไปจมูกอยู่
ได้อะไรนี่โอ้โหลาบ อร่อย
นี่ซีมีกำลังจะว่า
ลมพัดบ่
จำบอลจำบอลบาน
เป็น
จำบอลบานจำบอลบาน
ผัดติดผัดติด กว้างๆหน่อย กว้างๆหน่อยเนื้อเจริญ
ทำมือเจริญห่างๆกัน คนสามสิบกว่าคน
เฮ้ย เฮ้ยร้อน ลาบถึงจะหน้าตัวเองเลยเนาะ กินด้วยมาพี่มามา
นี่ครับกับข้าวแต่ละอย่างครับ
ดูลาบดูลาบจริงจัง
อยู่หลายคน
ลาบติด
มาเต้มาลอง
ชู ชู ดูลาบจริงจัง ลาบจริงจัง
ทอดเลย
ไร กี่เมนู
โอ้โหลาบ ลาบลาบ แจ๋วแจ๋ว
ใช่ ตำส้มตำ
นี่เป็นมาสามคน
จะจะสอยเองบอก
ข้าวสามโมง
ว่าอันเตือนบานเลี้ยงมุใจหมองกระเด้ามุเลย
ทุกอย่างครับ
คิดด้วยว่าไม่มีทางเข้า
เอา
นะครับขอกินข้าวกันครับ ก็พากันกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยใครมา
เมื่อกี้ได้ยินแต่หมุงเลย
มีเกี๊ยวส่งเคอรี่ไปโอ้จัดมา
โอ้จัดมาครับ
ว่าไงครับเจชู
เผ็ดอ่ะ
ว่าไงครับเจ๊ ฝากติดตามด้วยนะครับคนติดตามหกคนนะครับ
สิบหกคนครับ
เจชูเจชู
แบ่งข้าวไว้หน่อย
ข้าว โอ้เลือกใบเอาถูกแกพ่อง
เขาให้กินกับพริกอ่ะ
อาบน้ำยังไง
อย่าใจร้อนก็บอกว่า เรากินสบายแล้วให้ปล่อยสองตัวนี้กินกีท่า
ยา
เออ
เฮ้ยจรำตรง
โอ้นะเจ๊ข้าวเขา
เบนยังเปรียบเลยว่าบาย
ไปไปเอา
เอานะครับ
ให้ดูใส่กางเกงนะมั้งรอเลยรอเลยดูก่อน เอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
เอาหมดฉากตลกแล้วบน
เอามาดูเสียมีว่ารูปอีกคน
อ่ะอร่อยไหม
รูปกันเหลืองที่ไหนแล้ว
อร่อยไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม ครับผมผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ